อ้าว ไหนเศรษฐีอ่ะ โอ้ ย ไหนเศรษฐีอ่ะ
ครับช่างเหี่ยวสวัสดีครับ ไปไงมาไง
ไม่ผม
ฮะ
เห็นรถคันนี้อ่ะ
ทำไม
มันแรงอ่ะอยากท้าแข่ง
อยากท้าแข่งใช่จะรู้ไงว่าผมอยู่นี่
พอดีผมเข้าไปที่บ้านไม่มีใคร
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเขาบอกว่าน่าเห็นถามพ่อก็เลยบอกว่าน่าจะมาอยู่ที่นี่
อ๋อจะมาท้าแข่งรถ
ใช่
แล้วคิดยังไงจะมาท้าแข่ง ฮะ
อ๋อเห็นรถมันแรงไง
สู้ไหวหรือ ฮะ
ลองดูไหมล่ะเนี่ยผมมียี่สิบบาทเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยี่สิบบาท
ท้าชิงยี่สิบบาท
ยี่ยี่สิบบาท
มันจะคุ้มค่าไหมเนี่ยมาแข่งรถมาตั้งไกลยี่สิบบาทโอ้
เอาก็ผมมีแค่นี้
อยากแข่ง
อยากแข่ง
อันนี้ใจอยากแข่งหรือว่ามีคนท้าให้มาหรือว่ายังไงเนี่ย
ก็อยากแข่งเห็นเอ่อ
เนี่ยช่างเหี่ยวมาเนี่ย
อืมสวัสดีค่ะ
จะมาท้าแข่งกับเรา
โอ้ไหนรถ
นี่ดู
โอ้ยมันจะสู้คันส้มได้ยังไง
จะมาท้าแข่งกับเรา
ดูสิ
ลองดูยัง
ฮะ
เออ ลองดูสิ
นี่ยี่สิบบาทนี่เอานี่ไว้กับพี่เอื้องเอาไม่ยี่สิบบาทเอา
ท้าชิงยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออ
ใช่
เอาสักห้าพันไปยี่สิบบาทน้อยโพดมันไม่คุ้มค่าหรอก
ห้าพัน
เออ ท้าแข่งเลยท้าแค่นี้ เออเต็มไปดับเครื่องแก๊สเอาไป
ห้าพัน อันนี้มันยี่พัน มันสองพัน มันเลขอะไรเนี่ย เลขอะไร
มันคนละพัน
เลขสอง และพัน ก็สองพันมันจะห้าได้ยังไงเนี่ย มันสองพัน เนี่ยนี่โกงตั้งแต่แรกเลยนะเห็นไหม
เออ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจะแข่งตรงไหนแข่งตรงไหน
เออ
ผมว่าถ้าในถนนมันก็โดนดราม่าพี่
เนี่ยโดนอยู่แล้วแหละ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
โอ้สนาม
มาจะจะแข่งตรงนี้อยากแข่งตรงนี้
เออ
โอ
อนุญาตสั้นๆเลยเอาเอาไหมล่ะ
้ เอาในเมื่อท้ามาเออเพื่อไม่ให้เสียศักดิ์ศรี
สั้นๆเลย
เจ้ามาจากไหนนะตอนนี้เมื่อกี้
เมื่อกี้มาจากขวาวศรีนครินทร์
มาจากขอศรีนรินทร์
ใช่
มาที่ศรีขอรภูมิเพื่อมาท้าแข่งรถยี่สิบบาท
ใช่
บาทเกินไปคนนะฮะ
เต็ม อย่ายอมแพ้ นี่เป็นกองเชียร์ให้
เอา เอาโอเค
เย้เย้
โอเคเจ้ามั่นใจว่ารถเจ้าแรงใช่ไหม
เอาก็ดูเมื่อกี้อ่ะอ๋อ
อ้าว ลงไปเจอผมในนู้นโอเคเราเราเจอกันที่สนามในนี้ สนามที่ผมเองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวดราม่าเพราะว่าเราแข่งในสถานที่ปิด
อ่า ใช่
อ่าโอเคเจอกันที่นู่น
ปิดอยู่ใช่ไหมแล้วจะเข้ายังไงอ่ะ
ฮะ ก็เปิดสิไม่เปิดจะเข้าได้เหรอ
เอ อ พูดนะ
โอ้โห
พูดแรงมากเลยพูดจะกู โอเคเจอกันที่นู่นเจอกันที่นู่น
เกินไปงูนะ เจอกันที่นู่นครับ
อ่าไปวอร์มเครื่องรอเลยไปวอร์มเครื่องรอเลยบ้านมาท้าแข่งรถยังไงวะ
เออ
มาตั้งไกลมาท้าแข่งรถบาทโอ้ไปขับไปเลยไปรอเลย
อ่า แค่นี้ก็กินผ่านแล้ว
นางแต่ท่อรอไม่หมุน
ยังไม่ได้ใส่เกียร์
อ่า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 
เอาเลยนะ จ่ายยี่สิบนะถ้าแพ้
ยี่สิบบาท
เส้นชัยขาวๆนะ
ทำอะไรกันไม่รู้
อ่าขาว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
สู้เขาได้ปะเนาะ
อันนี้ปีไหนกับปีไหนนี่
เอ็งไปยืนอยู่ตรงเส้นชัย
โอ้ย
ไปเร็ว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  แล้วใครจะนับ
เรามาดู
เฮ้ยชนะแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังไงยังไง
เอา
เอา
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย
เอาไหมเมื่อกี้ผมพี่ผมพี่เยอะเกิน
อ่า
ลากเกียร์หนึ่งเยอะเกิน
สอง สองในสาม
ฮะ
สองในสาม
อะไรสองในสาม
เอาก็ถ้าผมชนะสอง
อ่า
เออ
อ่ายังไง
ก็ถือว่าผมชนะเลย
อ่า
อ่าแต่ถ้า รอบต่อไป
อ่า
เศรษฐีชนะ
อ่า
แข่งอีกรอบนึง
ก็ต้องมาแข่งอีกรอบ
โอเคแข่งอ๋อโอเคโอเค
สองในสามไง
โอเคจัดไปมาอ่า
เออ
รอบนี้รอบแก้มือโอเครู้เรื่อง
แก้มือ
เอา ดู นี่ก็ รอบสองนะคะรอบสอง อิซูซุนะคะดูดิ หนึ่งจุดเก้าช่างเอี่ยว <laughs> อ่อยให้ก่อนเสียตีว่ะ เอาเรามาดูรอบสองนะคะ สองในสามนะคะ เอา เอา เอฟ ซี มาลุ้นกันนะคะเป็นกำลังใจให้ คันไหนเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไหนเนาะ จะเข้าที่แล้ว รอบสองรอบสอง นี่นะคะเส้นชัย โอ้ เอาสองในสามนะคะ อันนี้เสี่ยตี๋นะคะ เสี่ยตี๋ชนะรอบนี้ นี้รอบที่สามนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อย ใช่เหรอ บัวขาดบัวขาด นี่ดูน้ำมันเครื่องก่อนนี่นี่นี่ บัวขาดแล้วไหลบนทางเลย ยังไงยังไง ฮะ น้ำมันอะไร
โบแตกเลย
อะไรแตก
โบแตก
ฮะ โบแตก ยังไงมันยังไง โบไม่ได้แตกโบอยู่เหมือนเดิม
เครื่องอะไรวะ
ไม่โบอยู่เหมือนเดิมนะ
ซีล
ฮะ
ลูกแตกอะไรนี่แหละ น้ำมันเครื่องรั่ว
ว่าถ้าโบ โบไม่ได้แตกง่ายขนาดนี้นะ น้ำมันอะไรอ่ะมันรั่วหายเลย น้ำมันรั่วเยอะเลย โอ้ไหลออกเยอะเลยมากเลย ไหลออกเยอะมากเลย
น้ำมันเครื่องเหรอ
อ๋อดูนะไหลเต็มเลย ไอ้ นั่นน่ะเห็นไหม นี่น้ำมันไหลเต็มเลย ไหลเต็มเลย เอายังไงจะจะแก้มือรอบหน้าหรือว่าจะยอมแพ้ไปเลย
เออ
ฮะ ฮะ
ยอมไป
ฮะ
อย่ายอมแพ้สิมันจะ
มาเรียกกัน ฮะ
มันจะได้มีคลิปหน้าไง
จะมาแก้มือรอบหน้าหรือว่าจะยอมแพ้
อ๋อจะได้มีคลิปหน้า
ฮะ
ลองแก้มือดีกว่า
รอแก้มือนะ
เอ อ
อ่าคลิปนี้ไม่ยอมแพ้โอเคทุกคน
คลิปนี้เสมอกัน
ฮะ
เมื่อกี้เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเอออ่ะหนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่งไง
หนึ่ง
โอเคถือว่าเสมอนะ
หนึ่งหนึ่ง
เออ
โอเครู้เรื่องเรา วันหน้านะครับเราจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับแกจะมาท้าแข่งอีกเพราะว่าตอนนี้แกขอไปแก้มือก่อนเครื่องแตกนี่นะครับน้ำมันอะไรแตกรู้แล้วครับนี่เต็มเยอะมากเลย นะครับโอเค รู้เรื่องวันนี้ก็กลับบ้านตัวเปล่านะยี่สิบบาทไม่ได้นะ สวัสดีครับเกินไปหัวหน้า สูสีสูสี
หนึ่งหนึ่ง
เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ท่อนะ
เออรู้เรื่อง
ไปดับเครื่องก่อนก็ได้ครับ
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วเจ้า
กลับบ้านไม่ได้ดูช่างเอี่ยว
ให้กลับกลับมันกลับได้ยุบเพราะว่ามันไม่ใช่หัวใจมันเป็นตัวรถมันไม่ใช่ตัวเครื่องรถ
ทำไมมันถึงรั่วง่ายจังอะ
อะไรหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
โดนเน่โดนน้ำน้ำน้ำ
นี่ช่างเอี่ยวหัวเราะ หืม
หัวโลกกลบเกลื่อนความเศร้า
ไหนที่ดูคลิปไอ้ไอ้ไอ้รอบสุดท้ายเมื่อกี้น่ะเพลง น้องไอ้โบเจ้าขอเซ็นใช่ไหมทางที่ตัว
เบอร์
ไม่ใช่
เบอร์เจ็ดอะ เจ็ดตลก
อะไร เจอยัง
คลิปได้ตลกแข่งเล่นรถพังจริง เออไอ้
มันไม่ได้พังแค่
มันรั่วเฉย
สายไอตัว
รั่วแล้วมันหลุด
นี่มันหลุด
หลุดเฉยหลุดหรือว่ารั่ว
ไม่รู้เดี๋ยวผมต้องจับแต่
น่าน่าจะหลุดหรือเปล่า
ต้องบายดูก่อนต้องเช็คดูก่อน
เช็ดดูก่อน เป็นสายน้ำมัน หืม
เลย
รู้แล้ว
ฮะ
หายแล้ว
รู้แล้ว
เสร็จเลย
สายน้ำมันเตะ
หายแล้วบอก
สายสายไหน สายน้ำมันเครื่องบ่
นี่นี่
นะ
นี่รู
นะ อ๋อแต่แค่นี้
ใช่แค่นี้แหละ
แต่แค่นี้
<laughs> ก็เปลี่ยนสายน้ำมันจบ สูบสูบใส่มันเดิม
ก็ใช่ไง สุกใส่เหมือนเดิม
ไม่ใช่ไหลหมดแล้วบ่น้ำมันเครื่อง